NP Gel นะครับเปิดมานะฮะระวังนะเพราะว่าเวลาเราใส่ให้โรงงานเราใส่ล้นเลยพอเวลาเปิดกล่องใหม่ปุ๊บเนี่ยเจลกระเฉาะเลยนะฮะ
อ๋อนั่นไงใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ ต้องดีๆอันนี้นะฮะ บีบเข้ามาที่มือเนี่ยนะครับ เท่าเหรียญ5พอแล้วก็เอาอันเนี้ยทาไปที่น้องชายที่มิกกี้เมาส์นี่ฮะถูถูถูไปอย่างนี้เลย
เมาอ่าน้องชายนะคะ อื
ถูเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นป่าวว่าพี่จะไม่ได้ทาลงไปที่ไข่มัน
ม ค่ะค่ะ
พี่ทาแค่โคนพอเนี่ยแค่เนี้ยก็ซึมแล้วเห็นป่าวว่ามันไม่เหนียว
อ๋อ ใช่ทุกคนมันซึมมันซึมเลย
เพราะใช่เพราะว่าเจลที่ใช้กับ จุดซ่อนเร้นน่ะ
ค่ะ
จะเป็นเจลต้องเป็นชนิดดีแล้วขอโทษนะโอโลได้เป็นเจลที่ใช้กินได้
อืม ก็ เข้าในอ๋อ
อ่าดังนั้นเนี่ยนะครับเวลาอาบน้ำเสร็จใช้ปุ๊บเนี่ยไม่ต้องล้างออกทิ้งไว้เลยนะเจอคำถามที่บ่อยมากพี่นิกกี้ครับถ้าเลิกใช้เนี่ยมันจะเล็กลงไหม
อืม
การที่ใช้อันเนี้ยมันใหญ่ขึ้น
ค่ะ
ถาวร
อ๋อค่ะ
คือมันเหมือนการเล่นกล้ามอ่ะถ้าเราทำให้มันฟูตลอดเวลาเราเหมือนกับออกกำลังกายตลอดเวลามันก็จะใหญ่อย่างนั้นแต่ถ้าเราเลิกใช้แบบ2-3
ค่ะ อ๋อนึกออก อืม
เดือนมันก็จะต้องลดลงมาอยู่แล้วแต่ยังไงก็ไม่กลับไปเล็กเหมือนเดิม
อ๋อ
NP Gel อ่ะเดี๋ยวพี่จะให้วิธีที่แบบ
อ๋อ
เป็นแบบชัดๆเลยนะเดี๋ยวพี่ให้มุกกี้ช่วยพี่นะทำให้ดูก่อนอ่ะทำเลยปะ
ค่ะ อ่าทาเลย ทาเลยไหมล่ะ
ได้เดี๋ยวลองทำดูแล้วเดี๋ยวกลับไปทำสอนแฟนที่บ้านนะ
แล้วเหรอ เอาเลย
โอเค